คุณรู้ไหม แค่บิดชีวิตเปลี่ยน เปลี่ยนมาสุขภาพดี เปลี่ยนมาผิวสวย เปลี่ยนมาสดใส ด้วยน้ำแร่ด้วยน้ำแร่มองเฟอร์ น้ำแร่ไทยคุณภาพสากล
ก่อนอื่นฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้ครูส้ม ครูพาสวย Channel ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ครูส้มเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องการทานน้ำมากๆ และแน่นอนครูส้มเลือกน้ำแร่มองเฟอร์ เป็นน้ำแร่คุณภาพคว้ารางวัล สอง ปีซ้อน รสชาติเยี่ยมมาตรฐานเชฟมิชลินและนักชิมไวน์ ผ่านการทดสอบจากห้องวิจัยในประเทศฝรั่งเศสชื่นทุกครั้งที่ดื่ม
ความสด
เพื่อคนรุ่นใหม่ใส่ใจสุขภาพเช่นคุณให้รางวัลตัวเองด้วยน้ำแร่ไทยคุณภาพระดับโลกนำตัวเองด้วยน้ำแร่ไทยคุณภาพระดับโลกนะคะ
วันค่ะ
หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาใกล้บ้านคุณ